คลิปนี้นะคะเราจะมาทำกระโปรง ที่เสริมจีบนะคะ จากแพทเทิร์นที่เรามีอยู่แล้วนะคะ อันนี้พี่หงนำกระดาษมาแปะเสริมค่ะโดยที่นะคะ แบบเนี่ยก็จะเป็น เป็นกระโปรง ทรงสอบนิดๆนะคะแล้วก็ซิปข้างนะคะ ตรงนี้คือซิปนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยพี่หงจะใส่จีบเหมือนผ้าถุงอะค่ะปกติผ้าถุงก็จะมีจีบเดียวใช่ไหมคะแล้วก็เป็นจีบใหญ่แต่นี้พี่หงจะใส่จีบตรงนี้เนี่ย สามจีบ อย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นจีบแบบนี้ ไม่ได้เปิดนะคะจะเย็บล็อกลงมาตรงนี้ ทีนี้วิธีเราจะเสริมกระดาษเนี่ยค่ะนะคะอันนี้จะมาอธิบายวิธีการเสริมกระดาษ อันนี้คือเส้น กลางหน้านะคะ ทีนี้เราจะตั้งเสริมเราจะเสริมเราจะใส่ไปสามจีบใช่ไหมคะต้องคำนวณผ้าก่อนนะว่าผ้าพอไหมนะคะ ผ้าพอเราก็โอเคพี่หงจะใส่สามจีบแล้วก็จีบหนึ่งเนี่ยจะใหญ่สี่นิ้ว จีบหนึ่งใหญ่สี่นิ้วพอพับไปก็จะเหลือสองนิ้วนะคะ ดังนั้นเรามาตั้งดูอันนี้คือ เส้นสะโพกนะคะ เส้นสะโพกเนี่ย จะลดจากเอวลงมาเนี่ยแปดนิ้วนะคะ ตรงนี้นะคะ จากเนี่ย ลงมาเนี่ย แปดนิ้วจะได้ตำแหน่งเส้นสะโพกนะคะ ทีนี้ จากเส้นสะโพกนะคะเราก็มา หาว่า ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยที่เราจะใส่จีบเนี่ยเราจะวางจีบแนวไหน เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ออกก่อน อันนี้คือผ้าที่พี่หงแปะเอาไว้เวลาเรามาดูค่ะว่าแพทเทิร์นตัวเนี้ยเราเคยตัดตัวไหนไปบ้าง แล้ว เราเพราะเราตัดไปเยอะเนี่ยเราจะจำไม่ได้หรอกค่ะ เราก็จะแปะผ้าว่ากระโปรงอันนี้ตัดกระโปรงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปนะคะเวลาลูกค้าบางทีเขาบอกเอาแบบตัวนั้นเอาแบบตัวที่แล้วเอาแบบตัวสีขาวเอาแบบตัวลายอะไรเงี้ยเราจะได้ดูได้ง่ายนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาตั้งจีบนะคะ ดูจาก ด้านข้างอันนี้กลางหน้านะคะแล้วก็มองมาที่ด้านข้าง เราจะให้จีบแรกเนี่ยห่างจากด้านข้างเนี่ยสัก ถ้าสักเจ็ดนิ้วเนี่ยก็จะริมไปห่างสักหกนิ้วได้ไหมหกนิ้วครึ่งนะคะ พอหกนิ้วครึ่ง จีบละสองนิ้ว จีบละสองนิ้วครึ่ง จีบละสองนิ้วกระเบียดคือจีบเนี่ยกว้างสองนิ้วนะคะเพราะว่าเป็นสี่ใช่ไหมสี่พอพับก็เหลือสองดังนั้นเราก็จะให้จีบกว้างสักสองนิ้วกระเบียดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นจีบก็จะอยู่อย่างนี้ นะ ทีนี้เราได้เราก็ได้จีบที่หนึ่งละวัดมาเลยค่ะจีบที่หนึ่งเนี่ย หนึ่ง นิ้วเกือบเต็มสองแต่ไม่ถึงสองนะคะ ไม่ถึงสองนะคะอันนี้คือจีบที่หนึ่ง พี่หงขีดค้างไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวข้างบนเราจะต้องเก็บเอวค่ะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้ อันนี้คือจีบที่หนึ่ง จีบที่หนึ่งสี่นิ้วนะคะ อันนี้คือจีบที่หนึ่ง ถ้าการงงก็อย่างนี้เลยค่ะ ทีนี้ช่องห่างสองนิ้วกระเบียดถูกไหม นะคะเราก็วัดไปอีกสองนิ้วกระเบียด ขีดยาวไปเลยนะคะแต่ว่าพี่หงข้างบนจะไม่ใช้ หมึกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลดเอว ก็เลยต้องใช้ดินสอก่อน อย่างนี้นะคะ ทีนี้ตั้งจีบต่อค่ะจีบละสี่นิ้วถูกไหม ต้องแปะกระดาษเนี่ยยาวไปก่อนเลยนะคะไม่ต้องแปะเต็มนะคะข้างล่างนี่พี่หงไม่แปะเลยค่ะเดี๋ยวเรา กิ้งแล้วเราก็ไปช็อกลงที่ผ้านะคะจะได้ไม่เปลืองกระดาษค่ะ อ่ะตรงนี้สี่นิ้วนะ จีบอันนี้เป็นจีบนะคะ อันนี้คือจีบที่สองนะคะ ช่องห่างคือสองนิ้วกระเบียด นะคะ จำได้นะสองนิ้วกระเบียดแล้วก็สี่นิ้วพี่หงจะขีดไปทีเดียวเลยค่ะ ทีนี้สี่นิ้วนะคะ อันนี้คือจีบ ลากยาวตรงไปก่อนนะคะ ทีนี้เราพับจีบก่อนค่ะเพื่อจะหาเส้นเอว นะคะ อันนี้คือจีบที่หนึ่งนะ อันนี้สองและอันนี้สาม สามจีบตามที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้คือข้าง ตรงนี้คือข้างเดี๋ยวเราจะมาหาว่าตรงนี้พื้นที่เหลือเท่าไหร่ เราก็พับเลยค่ะ พับกระดาษเข้ามาเลยค่ะ คือถ้าเพื่อนๆมีแพทเทิร์นกระโปรงทรงตรง ตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำมาแปลงอย่างเงี้ยได้เลย คือถ้ากลัวชิ้นชิ้นชิ้นเดิมของเราจะเสียนะ เราก็ลอกใส่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีแพทเทิร์นแล้วนะคะ ใช้ตัวเดิมเนี่ยนำมาลอกแล้วก็นำมาสร้างนะคะ อย่าใช้ตัวเดิมสร้างนะคะ เราจะได้ พอเราจะได้แบบตอนจะทำแบบอื่นเราจะได้มีแบบไว้ทำนะคะ แต่พี่หงไม่ได้รับทำแพทเทิร์นนะคะ ก็ไปหาดูว่าเพื่อนๆคนไหนเขารับทำแพทเทิร์นก็ ไปว่าจ้างเขานะคะ พี่หงไม่ไม่มีคิวค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จับพับมา ไม่ต้องไปแยกกระดาษจะได้ไม่เปลืองนะคะ เนี่ยเราก็จับพับมา อยากได้จีบแนวไหนล่ะ เราก็ขีดลงไปแล้วเราก็พับไป อย่างนี้นะคะ ทีนี้อย่าลืมนะ ตรงนี้คือเส้น กลางหน้าเนี่ยค่ะ กลางนอนหนูนะคะ อันนี้คือ ขวา อันนี้คือซ้าย ถูกไหมคะ ทีนี้เราพับเส้นกลางหน้าเนี่ยค่ะ ถ้ากลัวจีบขยื่นนะ แปะไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยแกะออก แล้วเราก็พับ กลางหน้า เริ่มเห็นลางๆหรือยังเนี่ยค่ะ พอเราพับกลางหน้าเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตัดได้เลยค่ะ จะขีดก่อนก็ได้ นะคะ แล้วก็นี่เอวนะคะ ตรงนี้ก็คือตำแหน่งด้านข้าง เพื่อนๆก็ตรงเนี้ย ขีดยาวลงไปเลยค่ะ ตรงนี้คือสะโพก ตรงนี้ต้องขีดยาวไปเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หงต้องหากระดาษมาเสริมค่ะ เอาอันนี้เสริม คือเราไม่ต้องทำทั้งหมดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องแปะกระดาษทั้งหมดก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เปลือง อย่างนี้ ต้องให้ชัวร์นะคะว่า เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ออกเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ขีดตรงนี้เลย ตัดเลยก็ได้ค่ะ ทำแบบนี้จะต้องมีเหล็กทับนะคะ ไม่งั้นแล้วขยื่น เข็มหมุดกัดไม่พอนะคะ ต้องใช้เหล็กทับอะค่ะ เราก็จะได้ความยาวของข้างซ้ายนะคะ อันนี้คือตำแหน่งด้านข้างของข้างซ้ายนะคะ เราขีดแล้วเราก็ตัดไปเลยค่ะ เอวนี่จะตัดเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาคำนวณเกตตรงนี้ค่ะ เกตตรงนี้ เราใช้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะนำเกตเนี่ยไปหักใส่ที่จีบนะคะ เขามีสามจีบนะคะ สามจีบ ก็ดูซิว่าเกตเราใช้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวนะพี่หงขอคำนวณเอวก่อน เอวตัวนี้ล่าสุดต้องการ สามสิบสอง เกล็ดเขาหนึ่งนิ้วกระเบียดนะคะ คือตรงนี้กับตรงนี้สองเกล็ดเนี้ยรวมกันเนี่ยค่ะ หนึ่งนิ้วกับอีกหนึ่งหุนนะคะ เราก็นำหนึ่งนิ้วกับหนึ่งหุนเนี่ยค่ะ มาแบ่ง มาแบ่งให้ได้หก หกส่วน ทำไมหกส่วน เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมคะ เนี่ยแบ่งให้ได้หกส่วน ดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ดังนั้น คือ ไม่ต้องถึง คือความที่เราลด มันคือเกล็ดเนี่ยไม่พอ ไม่พอที่เราจะไปแบ่งนะคะ ทีนี้เราต้องตั้งใหม่ว่า เราจะแบ่งเอานี้ไปครึ่งนิ้ว อันนี้ไปครึ่งนิ้ว หรือเอาไปสามหุ่นก็ได้ค่ะ งงไหมเนี่ย สาม สามเนี่ย ถ้าเกล็ด เกล็ดละสามหุ่นนะคะ จะพอดีเลยค่ะ คืออันนี้แล้วแต่นะคะว่าเอวเขาเนี่ยพอหักแล้วเนี่ยค่ะ เขาเหลือเท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะสามหุ่นทุกตัวนะคะ นะคะ ก็อันนี้คือเส้นสะโพก วัดลงมาสี่นิ้ว สี่นิ้วโดยประมาณนะคะ แล้วเราก็ขีดค่ะ อย่างนี้นะ ขีดไปหาเกล็ดอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยระยะตรงนี้เนี่ยค่ะ จะได้สามหุ่น อันนี้พี่หงแปะสกอตเทปไว้นะ ตรงนี้เราควรจะ มาร์กตำแหน่ง เวลาเย็บนะคะ จะต้องใช้นะคะ แล้วก็เกล็ดเนี่ยอย่าเลยมาตรงนี้ อย่าเลยสี่นิ้วนะคะ เนี่ยค่อยๆโค้งไม้บรรทัดไปนิดๆ ไม่ได้ลากเป็นเส้นตรงนะ เพราะว่าเขามีหน้าท้องใช่ไหม ทุกคนนะคะ มี มีหน้าท้องดังนั้น เราจะต้องวาดโค้งนิดๆนะคะ อย่าวาดเป็นเส้นตรง ค่อยๆหั่นไม้บรรทัดเนี่ยค่ะ อันนี้สามหุ่นใช่ไหม สามหุ่น แล้วก็อีกสามหุ่น แล้วก็อีกสามหุ่น ก็จะได้หนึ่งนิ้วหนึ่งขีดพอดี ทำไมถึงเรียกสามหุ่น หนึ่งขีดก็คือหนึ่งหุ่นนะคะ พี่หงก็เลยเรียกสามหุ่นนะคะ อันนี้หนึ่งหุ่น สองหุ่น สามหุ่น ถ้าอย่างนี้จะเรียกครึ่งนิ้ว จะไม่เรียกสี่หุ่นนะคะ แต่มีค่าเท่ากัน แล้วก็เราจะเย็บลงมา กี่นิ้วเราก็จะต้องตั้งด้วยนะคะ คือว่าลูกค้าไม่ให้ไม่ให้เปิดมาก ให้เปิดแค่ แค่นี้ เราก็เย็บลงมาตรงนี้ เราก็ทำมาร์กตำแหน่งไว้เลยค่ะ ลงมาจากเอวเนี่ย สิบสองนิ้ว ตรงนี้จะได้ล็อกลงพอดี อ่ะ ทีนี้เราแกะสกอตเทปได้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปแปะยาวนะคะ แปะแค่ไม่ให้จีบเขยื้อนพอ เราก็จะได้อย่างนี้ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ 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 ระวังเขาจะเพี้ยนนะ หากระดาษมาเสริมอีกสักหน่อยหนึ่ง คือพี่หงไม่ได้แปะเยอะไง ทำแบบนี้จะไม่เปลืองกระดาษ เราไม่ต้องไปแปะเยอะ โอเค เราก็พร้อมที่จะไปวางกับผ้าได้แล้วค่ะนะคะ จีบก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจีบนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือจุดที่พี่หงยังไม่ขีดเห็นไหมแล้วตอนนี้ก็จะกลายเป็นโค้ง รับหน้าท้องอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ ซิปข้างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือซิปข้าง ทำสองขีดเอาไว้ว่านี่คือข้างนะคะ ตรงนี้ จะได้ไม่หลงนะคะว่าตรงนี้เป็นจีบ อันนี้ก็คือการทำ กระโปรงผ้าถุงใส่จีบฝั่ง ซ้ายนะคะ